ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันอีกครั้งกับรายการนิเทศทอล์คทั่วไทย ไลฟ์สดไลฟ์สไตล์ Smile Thailand ครับ วันนี้เราก็มีผู้ร่วมรายการอีกท่านหนึ่ง วันนี้มีผมเชนชานนท์
ผมคณยศสิงห์ปานครับ
และ
ดิฉันค่ะ มิลดาปัญญาโฉมค่ะ
ครับเมื่อเมื่อพูดถึงเรื่องของความสวยงามเนี่ยต้องพบต้องพูดคุยกับคุณพลอยนะ แต่คุณพลอยเนี่ยนะฮะนอกจากเป็นผู้หญิงสวยแล้วก็ยังมีความรู้ความสามารถในการบริหารด้วยนะฮะคุณพลอยตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาในนามขององค์กรนะคะ ม็อกบิสคลับ
อืม
จันทบุรีค่ะ ซึ่งถามว่าอาจารย์ถามทำอะไรอยู่ก็ต้องต้องบอกวันนี้มาในฐานะนี้
อ่าทำอะไรอยู่
เพราะจริงๆคือด้วยความเราเป็นคนจันทบุรีอะค่ะสิ่งหนึ่งสิ่งใดเมื่อเรามีโอกาสเราก็ทำงานตอบแทนสังคม
อ่า
ซึ่งก็อยู่ในหลายหน่วยงานเหมือนกันค่ะค่ะ
อืม ทำมากี่ปีแล้วครับ
สำหรับ Mock Biz Club เนี่ย อันนี้ก็คือเป็นสมัยที่สอง คือเขาจะมีการเลือกตั้งกัน หนึ่ง สมัย หนึ่ง วาระเนี่ย สอง ปี
อืม
ค่ะ ก็คือปีนี้ขึ้นปีที่สาม แล้วก็คือประธานแต่ละคนเนี่ย ก็คือจะมีตำแหน่งติดกันไม่เกินสอง
อืม
วาระ แล้วก็เลือกตั้งหมุนเวียนกันไป ตัว Mock Biz Club นะคะ อ่า ขออนุญาตแจ้งเลยนะคะว่าเกิดตั้งขึ้นอะไร
อ่าอ่า
คือบางคนจะเข้าใจว่า Bizclub เนี่ยมันคือ Bitkub Bitcoin หรือเปล่า
อ่า
อ่าแต่อันนี้แปลกๆใช่
ชื่อมันแปลกๆนะบิดคลับ
มันคือจะมี Bitkub อีกเหมือนกันในโลกโซเชียลในยุคยุคน้องใช่ไหมคะ
อ่าอ่า
อ่า ยุคน้อง <laughs> คืออันนี้ค่ะจะเป็น อ่า ตัว B I Z C L U B
อ่า อ่า อ่าฮะ
นะคะ แล้วก็สี
บิสตัวแรกคืออะไรครับ
Biz คือย่อมาจาก Business ค่ะ
บิสอ๋อ่บิส
ใช ค่ะ และคลับก็คือชมรมหรือเครือข่ายธุรกิจที่มาร่วมกัน
อืม
อันนี้เราไม่ได้จัดตั้งเอง
อ่า
จะเป็นการจัดตั้งโดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์
อืม อืม
เคยติดต่อบ้างไหมคะอืม <laughs> ใช่ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ก็คือทั่วทั่วประเทศเขาก็จะมีอันนี้หมดเลย
มีหมด ใช่ค่ะมีทั่วประเทศเลย
นะฮะอ๋อ
แล้วมีการประชุมใหญ่ มีแต่ละภาคอะไรต่างๆ คือตัวพลอยเองก็ดำเนิน อ่า เป็นทั้งคณะกรรมการของ Bitkub ประเทศไทย
อืมอ่าฮะ
อ่า ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปช่วยขับเคลื่อนกันไปบางคน เอ่อ สงสัยหน่อยไหมคะว่ามันเป็นยังไง
เออสงสัยสงสัยอยู่
เออ <laughs> เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นองค์กรที่ค่อนข้างใหม่เพราะอย่างถ้ายกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนค่ะ
เออ
อย่างที่องค์กรที่เป็นองค์กรอิสระเลยเนี่ย
อ่า
แล้วก็ขับเคลื่อนจังหวัดหรือขับเคลื่อนประเทศเลยก็จะเราจะนึกถึงหอการค้า
ใช่
หอการค้าถือได้ว่าเป็นพี่ใหญ่ในทางด้านการค้าธุรกิจเนาะเราจะเห็นแบบท่านขับเคลื่อน
อืม
คือถามว่าในจานเราเนี่ยมีหลายหน่วยงานมากคือพี่ก็เป็นพี่ใหญ่คือทุกอย่างบริษัทใหญ่โตแล้วอะไรแล้วอะไรเงี้ย
อืมอ่า
อ่า บางท่านก็มาเป็นที่ปรึกษาให้กับเรา ใน แต่ในส่วนของ Bizclub เนี่ย ใครก็ได้
อ่า
ที่อยู่ในจันทบุรีและพร้อมมาร่วมกัน ร่วมกันเพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้
อืม
หรือแลกเปลี่ยนสินค้า หรือแม้แต่กระทั่งอย่างน้องเป็นนักศึกษาจะเข้ามา Bizclub ได้ไหม
อ่า
เราก็ไปหาอาชีพในนั้นก็ได้
อ่า
อ่า วันหนึ่งก็ไปเอาสินค้าของสมาชิก อ่าใน Bitkub เนี่ย
ไปทำตลาด
ทำตลาดมาช่วยไลฟ์สดแชร์อะไรเงี้ยเพราะว่ามีสินค้าค่อนข้างหลากหลาย
เออ ใช่
บางครั้งค่ะคือเรามีทั้งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำอันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้หลายๆคนงงต้นน้ำคืออะไรอ่ะ
อ่าอ่า อ่าต้นน้ำคือคืออะไรคะ ในการจัดการในการจัดการติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
เออ <laughs> ต้นน้ำ
อ่า
ต้นน้ำคืออะไรต้นน้
<laughs> ต้นน้ำคืออะไร
ต้นน้ำคืออ่าตัว
อะไร
ตัว จุดเริ่มต้นของธุรกิจครับ
ำเออแหล่งผลิตเลย
อ่าอ่า
เป็นแหล่งเป็น
เออ
ผู้ผลิตใช่ค่ะคือผู้ผลิตผู้ผลิตก็คือต้นน้ำส่วนกลางน้ำก็คือเนี่ยอย่างพวกเราเนี่ย
แหล่ง
เออเออ
คือกลางน้ำมันค่อนข้างหลากหลายอย่างสื่อหรือว่าเนี่ยอย่างน้องจะไปทำสื่อคือเป็นตัวกลางเนี่ยคือกลางน้ำ
อืม ใช่
หรือกลางตลาดหรืออะไรต่างๆก็ตามเนี่ยคือกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำก็คือผู้ไปถึงผู้บริโภค
ใช่
ก็คือขายโดยตรงซึ่งเดี๋ยวนี้มันจะมีทั้งออนไลน์ออฟไลน์ค่ะแต่บางทีเนี่ยตัวเนี้ยเราเชื่อมเพราะบางคนค่ะผู้ผลิตก็ก็ย้ายทำมาไอ้หนูไปขายดูอ่าอะไรเงี้ยคนบ้านเรา
อืม เออ คือทำมาแต่ขายไม่เป็น
ใช่ใช่
หาตลาดไม่ได้
ใช่ส่วนแบบให้ไปอบรมที่ต่อเชื้อก็นั่งดูแต่เดี๋ยวก่อนไอ้เปิดยังไงนะอ่าแค่เพราะเพราะเพราะว่าที่บ้านมีไหมคือแบบ
เออ เออ
อ่าบอกแม่ถ่ายรูปคือเราก็จะได้ภาพครึ่งตัว
ใช่
ครึ่งตัว อ่าซึ่งเขาก็ยังไม่ถนัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็คือเป็นการผสมผสานกัน
ใช่ อืม
หรือแลกเปลี่ยนองค์ความรู้หรืออย่างที่วันก่อนนะคะอาจารย์พาท่านคณบดีไปทำ เอ็ม โอ ยู
ใช่ครับ
นั่นก็คือว่าการที่เอ่อนำสมาชิกมาอ่าให้น้องๆได้สัมภาษณ์
อ่าฮะ
หรือว่ามาบันทึกเทปเพราะมีหลากหลายเลยค่ะ
ใช่
ของเรา
มีหลายมีมีหลายกลุ่ม
มีหลายประเภทมีทั้งแบบกลุ่มมีอย่างยกตัวอย่างนะคะ
อ่ามีอะไรบ้างฮะ อ่า
วิสาหกิจชุมชนคลองน้ำเค็มทันใจ
เออ
โอ้ชื่ออ่า
แต่เนี้ยไอ้ไอ้พูดถึงวิสาหกิจชุมชน
อ่ะ
มันเหมือนกับ Bitkub หรือต่างกันตรงไหนยังงงมากเลย
ถามว่าวิสาหกิจชุมชนเนี่ยคือเราจะมีผลิตภัณฑ์สมมติผลิตภัณฑ์ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย
อ่า อ่า
เราเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์นี้เราจะเอ่อไปใครมีองค์กรไหนเพราะอันนี้เราไม่ได้เสียตังค์
อ่า อ่า
อ่ะเราไปเข้าเพื่อหาช่องทางการตลาดได้หมดถามว่าเพราะหนึ่งเข้ามาหนึ่งองค์กรเนี่ยอ่าเหมือนพลอยก็ไปเป็นตัวแทนให้อีกเจ็ดสิบกว่าจังหวัดได้ทราบ
อืม อืมอ่า
ว่าจันทบุรีเรามีอะไรบ้างแบบนั้นเลยคือตัววิสาหกิจชุมชนเราจัดตั้งโดยเอ่อทางเกษตร
อ่า
ค่ะของกระทรวงเกษตรอ่าทีเนี้ยคือเราไม่อยากตั้งบริษัทไงเขาจะมีเงื่อนไขอยู่ว่าคุณต้องรวมตัวทำกิจกรรมอะไรเพื่อแบบผลักดันชุมชน
กระทรวงเกษตร อ่า ใช่
แต่ทีเนี้ยคือมันเหมือนเป็นตัวขับเคลื่อนเพราะฉะนั้นในตัว
อืม
Bitkub เองก็มีวิสาหกิจชุมชนค่อนข้างเยอะ
อ๋อ เพราะฉะนั้นวิสาหกิจชุมชนก็มาสมัคร
ค่ะ
Bitkub ได้
ได้ค่ะได้หมด
อ่าเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเอ่อกลุ่มแรกคือวิสาหกิจชุมชน
วิสาหกิจชุมชนแล้วก็นักเรียนนักศึกษาหรือผู้ที่ยังไม่มีอาชีพอ่าแล้วก็กำลังหาอาชีพอยู่หรือแม้แต่พ่อค้าแม่ขาย
อ่า ครับ อ่า อ่า
บางทีขายหมูปิ้งหมูแม่เพราะว่าบางทีค่ะถ้าพาณิชย์เนี่ยจัดงานขึ้นมา
อ่าฮะ
และบางทีเวลาเขาจัดงานปุ๊บสิ่งแรกที่เขาจะนึกถึงอ่ะก็เหมือนเราเป็นลูกเนาะอ่าใช่ไหมเวลาเฮ้ย Bitkub มีมีเนี่ยมีงานเนี่ยมีบูธเท่านี้เท่านี้หรือแม้แต่การไปเชื่อมโยงหรือที่เขาเรียกว่า matching business
อืม
อ่า
จับคู่แมทชิ่งกับอ่าฮะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะเคยเคยบ้างยังคะ
ยังไม่ได้จับคู่เลย
ยัง <laughs> อ่าแบบชิ่ง business คือเหมือนเรามีสินค้าเหมือนอ่าหนูอยู่จังหวัดอะไรนะครับ
ครับจันทบุรี
จันทบุรีแล้วสมมติเราสินสนใจสินค้า
อยู่อ่างทอง
อยู่อ่างทองใช่ไหมคะ
อ่ะอยากอยากเอาสินค้าอ่างทองไปขาย
อ่าใช่เพื่อนกัน
อย่างเงี้ยก็จับคู่กัน แลกเปลี่ยนกัน
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็ถ่ายทอดองค์ความรู้
ใช่ค่ะเพราะเหมือนอย่างอ่าในวันที่มีประชุมใหญ่เนี่ยเราก็มีร้านจิวเวลรี่ร้านหนึ่งคือก็ให้มาแชร์ประสบการณ์ว่า
อ่าประมาณนี้ อืม
จาก คนดูไลฟ์สดอะห้าคน
อ่าอ่าฮะ
ตอนนี้คนเป็นพันเป็นหมื่นแล้วมูลค่าของจิวเวลรี่
มันแพง
ไม่น้อยเออหลักแสน
ใช่ ใช่
อ่าแต่ขายออนไลน์เขาทำได้ยังไงคือเขามองด้วยความคนยุคใหม่เนี่ยจะไม่ได้มองว่าเรามีความรู้เราต้องเก็บ
อืม อือหือ
ยิ่งแบ่งปันยิ่งได้ ได้อะไรคือถ้ามียอดออเดอร์มาปุ๊บอะเขาไม่จำเป็นต้องทำคนเดียว
อืม
เขาสามารถชวนเพื่อนๆมาทำได้อะไรประมาณนี้ค่ะพอเห็นภาพไหมคะ
อืม อ่ะเพราะฉะนั้นมีกลุ่มหนึ่งก็คือเรื่องของวิสาหกิจชุมชนสองอัญมณีมีอะไรบ้างฮะ
อ่า ค่ะ นี่คือชุมชน อัญมณีค่ะอัญมณีก็เยอะแยะเลยแล้วก็มีเรื่องของการท่องเที่ยวหรือแม้แต่การประมงค่ะหรือว่าอ่าพ่อค้าแม่ขาย
อืม อ่า อ่า อ่า
คือหรือว่าอ่าจะเป็นกลุ่มเอ่อเกษตร
อืม
ที่เขาทำเกษตรเพราะถามว่าอย่างที่บอกเกษตรต้นน้ำอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มเกษตรอินทรีย์หรือบางทีทำเกษตรเพื่อผลผลิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะก็คือแบบส่งออก ค่อนข้างหลากหลาย อืมคือทุกสิ่งอย่างที่ใครอยากจะอยู่ก็อยู่แล้วคือมองว่าเราแค่ขับเคลื่อนในจังหวัดไปด้วยกันหรือบางคนบอกว่าฉันไม่ใช่คนจังหวัดนี้แต่อาศัยอยู่พื้นที่นี้เราก็เลือกได้มันมีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดอะค่ะก็สามารถ search Google เข้าไปเขียนว่าสมัครสมาชิก
อ่า
Bizclub B I Z C L U B แล้วมันจะขึ้นเลยค่ะไปดูก่อนดูเขาก่อนก็ได้แล้วก็คือจะมีแต่ละภูมิภาค
อ่า อ่า
ประเทศเรามีกี่ภูมิภาคนะ
อืม
อืมติ๊กตักติ๊กตัก <laughs> เอรู้สึกยังเช้าอยู่เนาะยังไม่ตื่นใช่ไหมคะอาจารย์อ่ามันก็มีตามภูมิภาคแล้วก็ตามจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลือกไปดูว่าอ๋อแต่ละจังหวัดเขาทำอะไรเพื่อว่าอ่าเราได้ทำ
อ่านะเออ เออ
guideline และได้ทำความรู้จักซึ่งกันและกันเพราะถามว่าอ่าตาม concept ต้องมีคนคนมีเพื่อนแล้วก็เราก็สื่อสารแต่ถ้าสื่อสารไม่ถูกก็มาที่นิเทศใช่ไหมคะ
ใช่ครับแปลว่าถ้าเกิดสมมติท่านผู้ชมชมอยู่อยากที่จะเข้าร่วม Bitkub ทั่วทั่วประเทศก็เข้าไปได้แค่พิมพ์เข้าไปที่
ค่ะ
Bitkub
ดิดขับค่ะ
ก็สามารถสนใจธุรกิจสมมติอยู่จันทบุรีอยากจะได้สินค้าของเชียงใหม่มาขายจันทร์คุณก็พิมพ์เข้าไปที่
นั่น
Bitkub แล้วก็ไปติดต่อส่งมาที่นี่ก็ได้
ใช่ค่ะ
อันนี้ถือว่าดีมากเลยนะเป็นการเขาเรียกอะไรกระจายในส่วนของความช่วยเหลือกันทั่วประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าบางที่มีเป็นมีปัญหาอย่างเหมือนอย่างถ้าศรีสะเกษเขามีปัญหาเรื่องแบบหอมหอมแบบหอมหัว
หอมหัวใหญ่หอมเล็ก
หอมหอมแดงเนี่ยอ่ามันแบบว่าคนผลิตผลิตแน่นเขาก็จัดโครงการค่ะ
หอมแดง เออ
รักใครให้หอม
เออ
อ่าอย่าคิดลึกนะคะหอมก็
มามานี่ใช่ไหมมามาจันเลย
อ่าคือส่งออนไลน์เลยค่ะเดี๋ยวนี้ส่งเป็นแบบทางสำนักงานพาณิชย์อ่าเป็นแบบแพ็กเกจ
อ๋อ อืม
อ่าคุณสามารถส่งได้ถึงบ้านเลย
อืม
รักใครให้หอม
เออชื่อดีนะ
หอมแดง
รักรักใครให้หอม
ให้หอมค่ะเนี่ยเป็นไอเดียอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่ว่าอากระตุ้นทีเนี้ยจากหอมที่มันไม่ได้มีมูลค่า
ใช่ อ่าฮะ อือฮึ
ค่ะมันก็ทำให้ดูมีมูลค่าขึ้นมาใช่ค่ะก็มีหลากหลายแล้วก็วิสัยเยอะมาก
อืม มีประมาณเท่าไหร่กี่หน่วย
ณ
กี่กี่คนอ่า
กี่กี่คนเหรอคะณตอนนี้นะคะก็สมาชิกค่ะในในช่วงที่เอ่อพลอยได้ดำเนินการขับเคลื่อนตัวเนี้ยแรกๆก็ร้อยกว่าตอนนี้อยู่ที่สี่ร้อยกว่าคน
อ่า จังหวัดจันทร์นี่นะ
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โหเยอะมาก
อ่าใช่แต่ว่าแต่ก็วันนั้นถึงประชุมเนี่ยคือแค่บางส่วนจริงๆอาจารย์ค่ะก็แบบมีเพราะทีเนี้ยก็พยายามอ่าขับเคลื่อนแล้วก็ให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมค่ะแล้วก็อย่างอย่างอย่างที่คุยว่าในเพราะว่าปีเนี้ยมันเริ่มผ่านเผื่อว่าจะชวนน้องๆเนี่ยเผื่อลงพื้นที่อ่าใครชอบลงพื้นที่ทีเนี้ยเราก็จะแบบไปจะพยายามไปเหมือนทุกอำเภอ
เริ่มเริ่มเยอะ อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปลงพื้นที่ทำอะไรบ้างครับ
ลงพื้นที่ก็อย่างเช่นคือเราประสานงานกับทางอำเภอทางส่วนราชการก่อนแล้วก็อาจจะดูอย่างแบบอ่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ายายมีอันเนี้ยแต่ยายทำไม่เป็นว่าทำยังไงมันจะขายได้หรืออย่างพาณิชย์เองอยากจะรวบรวมเป็น
อ่า อ่า
e-catalog ไม่มีรูป
อ่า
เอออยากได้รูปสวยๆเผื่อน้องๆได้เอาวิชาใช่ค่ะเขาว่าความนิเทศของเราเนาะอาจารย์ใช่ไหมคะคือก็เอาสิ่งเหล่านี้ไปหรือไม่แบบขาดพรีเซนเตอร์พร้อมไหมคะ
ใช่ ไปช่วย นะฮะ อ่า
อ่า <laughs> ใช่ค่ะ
ค่ะพร้อม พร้อม หรือว่าต้องการที่จะมาถ่ายตัวสินค้าหรืออะไรในในสตูดิโอเราก็เราก็ยินดีนะเพราะถือว่าเป็นบริการของคณะนิเทศศาสตร์อยู่แล้วที่จะให้
อืม
ให้ในบริการของวิชาการแล้วก็ลงชุมชนเด็กๆก็ก็จะลงไปเรียนเท่ากับเล่นในประสบการณ์เข้าไปกับชุมชนนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าเอ่ออย่างที่อาจารย์บอกเสมอเนาะการเรียนเนี่ยมันก็คือเราเอาทฤษฎีแต่สำคัญที่สุดก็คือเรียนรู้ไม่มีวันหยุด
ครับ
ค่ะ
ครับผมอ่ามีอะไรอยากจะ ฝากถึงอ่า
ท่านผู้ชมบ้างผู้ชมทางรายการ
คุณผู้ชมนะคะ ค่ะก็ต้องนะคะถ้าเกิดว่าหากเอ่ออย่างที่แนะนำไปแล้วนะคะก็มีทั้งในเว็บไซต์หรือจะเข้าไปที่ Bitkub ประเทศไทยก็ได้และ inbox ข้อความไปเพราะบางท่านก็แบบว่าเอ๊ะบางมีนะคะมีมาเพราะว่าเอ่อด้วยความกำการเขาเลยให้ไปอยู่เป็นแอดมินบ้างบางทีก็เห็นคืออยากได้สินค้าตัวนู้นตัวนี้ไปสอบถามกันได้หรือจะมาสอบถามเพื่อที่เข้ารวมกลุ่มเพราะอย่างน้อยค่ะไม่ว่าเราจะไปที่ไหนหากเรามีเรื่องเครือข่ายหรือ
อืม อืม
connection เนี่ยคือจะดีที่สุดและก็จะช่วยให้เราขับเคลื่อนไปเพราะเหมือนกับว่าเรามีเพื่อน
ครับ
นะคะนกมีขนคนมีเพื่อนนั่นเองค่ะ
ถ้าถ้าเกิดสนใจจะจะเข้าร่วมกลุ่ม Bitkub จันทบุรีต้องทำไงบ้างครับ
ค่ะก็โทรมาที่เบอร์พลอยได้เลยนะคะติดต่อพลอยเลยนะคะ
อ่าเบอร์อ่าบอกเบอร์ บอกเบอร์เลยครับ
ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า เก้า สอง เก้า ห้า ห้า หมุนอีกครั้งอ๋อไม่ใช่นะคะ
อ่า
ค่ะบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า เก้า สอง เก้า ห้า ห้า ค่ะ
ครับวันนี้เราก็ได้พูดคุยกันถึงเรื่องของ Bizclub จังหวัดจันทบุรีเป็นองค์กรเล็กๆแต่เขาเรียกว่าเล็กแต่แจ๋วเล็กพริกขี้หนูนะครับในการผลักดันธุรกิจทางด้านของธุรกิจทุกประเภทนะครับขนาดเล็กเพื่อที่จะเติบโตเป็นธุรกิจที่เข้มแข็งต่อไปในจังหวัดจันทบุรียังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณนะผู้ร่วมรายการของเราคุณพลอยนะฮะที่ให้โอกาสมาพูดคุยกันในวันนี้เดี๋ยวโอกาสหน้าเราคงได้มาพบกันอีกกับกิจกรรมของ Bizclub เพราะว่า Bizclub เองมีกิจกรรมมากมายที่ออกไปสู่สังคมแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปไปพบกิจกรรมเหล่านั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ